สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสเลกาเยอรมันเกมที่29ประจำเช้าอาทิตย์ที่23เมษายนกันหน่อยดีกว่าเริ่มกันที่โบกคุ้มเปิดบ้านแพ้กับโฟบวกไป1-5แ่หาแฮทบรินแพ้ให้กับเบรเมนไป2-4ฮาฟเฟนฮารแพ้กับ FC โคโลนห3มหมายเปิดบ้านเอาชนะไบยเยมินิกไป3-1และดอทบุนก็ถล่มแฟงเฟิดไป40 ในขณะทีทําให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยดอตมุนครับพลิกขึ้นมานําเป็นจา่าฝูงที่60คะแนนบยเยิร์นมิเนคอยู่ที่2มี59อันดับ3อูโนเบอร์ลิน52อันดับ4ไลป์ซิกมี51อันดับ5ไฟบ็ก50อันดับ6ก็เป็นใหม่ที่เก็บไป45คะแนนในขณะที่โซนตกชั้นเนี่ยอันดับ16สตุทการ์ทมี25อันดับ17ชาเก้มี24แล้วก็บวยเป็นแฮททาเบลินที่มี22คะแนนไปต่อกันที่ดอกซนัวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นนิคาสฟาวครูกที่ซัดไป16ประตู และเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมในวันอาทิตย์ที่23เมษายนมีอีก3คู่ไรายโบวกเปิดบ้านเจอชาวเก้ไบเออร์เบลเวิร์คุเซนพบกับไลฟ์ซิกแล้วก็บริสเซมิชเชนกับบาตเจอกับอูนเอนร์เบอร์ลิน